ฟังด่วนๆกันเลยครับคุณผู้ชมครับมาเกาะติดสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเรากับวันที่ 10 มกราคม 2569 ครับที่ต้องบอกเลยว่าพลิกคาดแบบเบิ่มๆที่รายงานล่าสุดออกมาครับฮุนเซนอาจตรอมใจเพราะ 23 ชาตินั้นเข้าใจไทยในการถล่มเขมรกับทัพฟ้าเรียกว่าถล่มไปเนี่ยมากกว่า 100 ลูกพร้อมกับฮุนเซนยังเอาไม่อยู่อย่างต่อเนื่องครับเพราะทหารแนวหน้าเขมรฟิวขาดถึงกับชี้หน้าออกมาด่ากราดเลยครับบอกว่าเบี้ยเลี้ยงไม่ได้แต่ให้พวกเขาเนี่ยเสี่ยงชีวิตกับไทยเราแบบนี้และก็ยังมีอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดตามแนวชายแดนของไทยเรากันด้วยครับที่ตรวจพบล่าสุดก็ทุ่นระเบิดเนี่ย9ทุ่นที่เราสามารถตรวจการได้พร้อมกับกองทัพภาคที่2เองยังคงไม่ไว้วางใจเขมรเช่นเดียวกันแต่ว่าเรื่องราวทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นนั้นเดี๋ยวเรามาติดตามและเข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมครับโดยเรามาเริ่มจากอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดตามแนวชายแดนไทยของเรากันก่อนที่ต้องบอกว่ารายงานอย่างเป็นทางการล่าสุดกับกองทัพภาคที่2เองเกี่ยวกับบริเวณแนวชายแดนนะครับโดยเฉพาะพื้นที่ที่มีการสู้รบและก็ยังตึงเครียดอยู่ตอนนี้ทางกองทัพภาคที่2ครับได้มีการออกประกาศมาตรการจัดระเบียบแนวการวางกำลังนะครับโดยก็มีการระบุว่าขอความร่วมมือจากประชาชนทุกภาคส่วนเลยนะงดการเข้าพื้นที่การรบหรือว่าพื้นที่ควบคุมเว้นแต่ว่าจะได้รับอนุญาตจากผู้บังคับบัญชาหรือว่าผู้บังคับหน่วยประจำพื้นที่โดยชัดแจ้งนะครับเนื่องจากนี้เป็นเพราะว่าพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยยังคงไม่ปลอดภัยครับอาจจะมีการปฏิบัติการทางทหารรวมไปถึงอาจมีวัตถุระเบิดและก็ทุ่นระเบิดเนี่ยตกค้างอยู่บริเวณนั้นด้วยซึ่งก็อาจจะก่อให้เกิดอันตรายต่อพลเรือนและประชาชนของไทยเราก็เรียกว่าตอนนี้เราเองก็ยังคงไม่ไว้วางใจเขมรเหมือนกันนะครับเพราะจากการอัปเดตออกมาเนี่ยกลายเป็นว่ารายงานเพิ่มเติมเนี่ยแนวชายแดนไทยกัมพูชาครับเราสามารถตรวจพบทุ่นระเบิดเนี่ยเพิ่มเติมอีก9ทุ่นด้วยกันในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์และก็จังหวัดบุรีรัมย์นะครับก็เป็นกองพันทหารราบ 24 หรือว่าช่องเสม็ดจังหวัดสุรินทร์เองนะครับก็มีการเจาะช่องทางปลอดภัยกว้าง1เมตรยาว250เมตรพยายามที่จะตรวจหาพื้นที่และก็สร้างพื้นที่ปลอดภัยให้ได้มากที่สุดเช่นเดียวกับพื้นที่เนิน225จังหวัดสุรินทร์ครับก็มีการเข้าดำเนินการเจาะเส้นทางปลอดภัยด้วยแต่ว่าผลการปฏิบัติงานครับเราก็ตรวจพบทุ่นระเบิดแบบบุคคลเนี่ย MD82B จำนวน9ทุ่นด้วยกันโดยตรวจพบในพื้นที่บ้านสายโทครับตำบลสายตะกูนะจังหวัดบุรีรัมย์ก็พบกระสุนปืนใหญ่เนี่ยขนาด100มิลลิเมตรถึง4จุดนะครับแล้วก็มีพื้นที่อำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ครับก็สามารถตรวจพบเครื่องยิงลูกระเบิด100มิลลิเมตร1จุดเหมือนกันซึ่งสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยผู้บัญชาการทหารบกครับพร้อมกับคณะก็มีการลงพื้นที่ตรวจแนวการวางกำลังและก็สถาปนาความมั่นคงบริเวณแนวชายแดนด้วยนะครับในจังหวัดสุรินทร์ทางปราสาทตาควายเนิน350และก็เนิน225ที่ครั้งนี้เราเองก็มีเป้าหมายครับสถาปนาความมั่นคงให้ได้มากที่สุดพร้อมกับตรวจความพร้อมของกำลังพลอาวุธยุทโธปกรณ์รวมถึงจัดกำลังตามแนวชายแดนด้วยนี่ก็เป็นเรื่องราวอัปเดตเกี่ยวกับบริเวณพื้นที่แนวชายแดนของไทยเราล่าสุดนะครับถึงแม้ว่าสถานการณ์เนี่ยมันคงจะยังตึงเครียดกันอยู่แต่ก็ไม่ตึงเครียดแบบผลีผลามมากเท่าไหร่เขมรเองก็ยังไม่จ้องที่จะมาโจมตีไทยเราครับยังใจจดใจจ่อกับการสร้างบังเกอร์และก็เสริมความแข็งแรงของที่มั่นอยู่เพราะเราเนี่ยโอ้โหทำลายแบบกว่าจะฟื้นขึ้นมาได้เนี่ยน่าจะหลายเดือนสำหรับเขมรเองแต่ก็ยังมีอีกเรื่องราวนึงครับที่ต้องบอกเลยว่า กลายเป็นเรื่องราวพลิกคาดไปกันในทันที เพราะล่าสุดผู้บัญชาการทหารอากาศครับที่เคยชี้แจงกับคณะทูตต่างชาติเนี่ยทั้งหมด 29 คน โดยมาจากต่างประเทศทั้งสิ้น และอัปเดตออกมาในวันนี้นะครับก็ได้ออกมาชี้แจงว่าผู้ช่วยทูตทหารทั้งหมด 23 ชาติครับอยู่ในทิศทางที่ดีนะมีทิศทางที่เข้าใจไทยเราเป็นอย่างดีครับและเราเองก็มั่นใจว่านานาชาติเนี่ยจะเข้าใจปมไทยกัมพูชา ซึ่งบรรยากาศและก็แนวโน้มในการประชุมเนี่ยเป็นไปในทิศทางที่ดีมากนะครับคณะผู้ช่วยต่างประเทศเนี่ยมีความเข้าใจต่อการปฏิบัติการทางทหาร และก็ดำเนินการของฝั่งไทยเรา ซึ่งเราเนี่ยก็ยังมีความคาดหวังนะว่าข้อมูลดังกล่าวจะถูกนำไปถ่ายทอดต่อรัฐบาลของแต่ละประเทศด้วย อันนี้คือเราชี้แจงไปกับทั้งหมดเนี่ยทูต 23 ชาตินะครับที่เชิญมาแล้วก็เหมือนจะมีความเข้าใจกันดีนะว่าสุดท้ายแล้วสิ่งที่เราทำไปเนี่ยมันเหมือนเป็นการตัดกำลังเขมรไปก่อนนะครับทั้งปฏิบัติการทางทหารและก็เป้าหมายอื่นๆทั้งบังเกอร์เนินต่างๆที่เราสามารถยึดครองเอาไว้ได้ งานนี้การที่เขมรจะตีโพยตีพายเนี่ยมันเป็นเรื่องยากกันแล้วนะครับเพราะสถานการณ์ดูเหมือนเขมรนี่ก็ยังไม่มีข่าว fake news มากเท่าไหร่ขณะเดียวกันครับปฏิบัติการทางทหารของเราเนี่ยยังมีอีกเรื่องราวนึงที่มันเป็นผลดีมากๆก็คือกองทัพบกของไทยเรากับกองทัพบกสิงคโปร์ครับจะมีการฝึกผสมด้วย เรียกว่าเป็นการเปิดฉากตั้งแต่ต้นปี การฝึกรูปแบบนี้ครับก็เคยฝึกร่วมกันมาเนี่ย29 ปีแล้วนะครับถือว่าเป็นมิตรภาพที่เติบโตแบบแข็งแรงแข็งแกร่งมากๆ และก็อาจจะเป็นสิงคโปร์แหละที่ยืนหยัดเคียงข้างไทยเราในยามวิกฤตก็ได้ เพราะการฝึกรอบนี้นะครับกำลังพลบกของไทยเราเนี่ยจัดมาทั้งสิ้น 120 นายกับสิงคโปร์นะและสิงคโปร์ครับจัดมาทั้งสิ้นเนี่ย600 นายโอ้โหถือว่าเยอะมากแล้วก็ให้เกียรติไทยเรามากๆนะครับที่เขาจัดกำลังพลมาแบบเต็มเปี่ยม ซึ่งก็จะมีการฝึกวางแผนโดยใช้แผนที่ดิจิตอลนะครับแล้วก็ฝึกจำลองสถานการณ์รวมถึงสาธิตการใช้อาวุธขนาดเล็กและก็จัดแสดงอาวุธด้วยนะครับมีมวยไทยมีการต่อสู้ระยะประชิดและฝึกปฏิบัติการในพื้นที่เมืองตลอดจนเสริมสร้างความสัมพันธ์ทางการทหารครับทั้งสองประเทศเนี่ยให้มีความแน่นแฟ้นยาวนานมากยิ่งขึ้นเพราะเรากับสิงคโปร์เนี่ยอย่างที่บอกครับฝึกร่วมกันมาเกือบ 30 ปี กลายเป็นมิตรที่เติบโตแบบคู่กันมาตลอดโดยความผูกพันเนี่ยอาจจะประเมินค่าไม่ได้เลยนะครับก็สะท้อนถึงการยืนหยัดเคียงข้างเราในยามวิกฤตด้วยนี่ก็เป็นการอัปเดตที่เขมรไม่มีนะครับส่วนใหญ่กองทัพเขมรเนี่ยการฝึกร่วมกันไม่ค่อยมีนะนอกจากส่งหน่วยบางหน่วยเนี่ยเข้าไปฝึกที่ไทยเราบ้างเข้าไปฝึกที่อินโดบ้างเข้าไปฝึกที่มาเลเซียบ้างเขมรจะเป็นแบบนี้ตลอดนะครับแต่ว่าการฝึกร่วมกันมีสัมพันธ์ทางการทหารเนี่ยเขมรก็ไม่ค่อยมีเนื่องจากไม่ได้มีความจริงใจต่อเพื่อนบ้านเลยในแต่ละฝั่งไม่ว่าจะเป็นลาวไม่ว่าจะเป็นเวียดนามไม่ว่าจะเป็นไทยเราซึ่งสิ่งที่มันย้อนแย้งที่สุดก็คือเขมรยังมีการฟ้องร้องคณะ AOT อย่างต่อเนื่องเกี่ยวกับบริเวณบ้านหนองจันหนองยาแก้วนะเพราะจากคลิปออกมาครับสถานีตำรวจของเขมรที่ประจำการอยู่ชายแดนบึงตะกวนหรือว่าสำนักด่านศุลกากรบึงตะกวนเนี่ยหรือว่าอาคารของรัฐบาลเขมรหลายต่อหลายอาคารนะครับก็ถูกทหารไทยเราเนี่ยเข้าควบคุมพร้อมกับปักธงชาติไทยเนี่ยขึ้นสู่ยอดเสาด้วยและก็วางแนวลวดหนามที่บึงตะกวนจังหวัดสระแก้วแบบ 100% แทบจะไม่เหลือซากของเขาโครงเดิมเลยนะครับสถานีตำรวจเนี่ยก็ราบเป็นหน้ากลองถูกทำลายจนเฮี้ยนเตียนกันอีกจุดหนึ่งไม่แปลกใจที่เขมรครับจะมีการร้องกับหน้า AOT อย่างหนักพร้อมกับมีการฟ้องด้วยว่าไทยเราเนี่ยปล้นและก็บุกรุกดินแดนของเขมรแต่อีกหนึ่งสิ่งอีกหนึ่งเรื่องราวครับที่เอาฮุนเซนเนี่ยตรอมใจเลยก็ว่าได้เพราะล่าสุดความลับเปิดเผยออกมาอีกแล้วนะครับทหารเขมรแนวหน้าเนี่ยฟิวขาดกันเลยทีเดียวถึงกับลุกขึ้นพูดกลางที่ประชุมครับเรียกว่าตกใจกับนักประเทศกับฝั่งของกัมพูชาเพราะมีคลิปการเผยแพร่ครับทหารกัมพูชารายหนึ่งเนี่ยที่กำลังอารมณ์เดือดเป็นอย่างมากนะครับพร้อมกับระบุข้อความว่าเป็นความในใจครับที่เก็บกดมาอย่างยาวนานจนถึงขีดที่สุดแล้วนะครับก็แสดงความไม่พอใจด้วยน้ำเสียงที่โกรธด้วยการตัดพ้อว่าตัวเขาเองและก็ทหารแนวหน้าของเขมรหลายต่อหลายคนครับไม่ได้รับเงินเดือนมาหลายเดือนแล้วขณะที่เงินเดือนซึ่งควรที่จะได้รับเนี่ยก็มีจำนวนน้อยนิดไม่เพียงพอต่อค่าเช่าที่พักค่าผ่อนรถและก็ค่าครองชีพในแต่ละวันถึงกับบางช่วงของทหารแนวหน้าเขมรครับก็แทบไม่มีเงินติดตัวแม้แต่บาทเดียวทั้งที่ต้องปฏิบัติหน้าที่ตามแนวชายแดนอย่างต่อเนื่องครับยาวนานหลายสิบเดือนเลยท่ามกลางความยากลำบากและก็ความเสี่ยงที่จะต้องเอาชีวิตเข้าแลกเนี่ยฮุนเซนไม่สนใจนะครับแม้แต่ประธานในที่ประชุมนะที่ทหารเขมรรายนี้ฟิวขาดลุกขึ้นมาประท้วงเนี่ยก็มีการห้ามปรามและก็ขอให้ยุติการแสดงความคิดเห็นดังกล่าวแล้วภายหลังจากคลิปนี้ออกไปนะครับผมก็เห็นนะว่ามีทหารแนวหน้าเขมรเนี่ยแชร์กันแบบหนักหน่วงเลยครับว่าพวกเขาเจอกับสถานการณ์เดียวกันและก็เริ่มที่จะมีการรุกขึ้นเรียกร้องรวมถึงเปิดโปงความจริงสักทีกับทหารแนวหน้าเขมรแบบตรงไปตรงมาโดยจนถึงขณะนี้เนี่ยก็ยังไม่มีรายงานยืนยันอย่างเป็นทางการเกี่ยวกับชะตากรรมหรือว่าความปลอดภัยของทหารเขมรรายดังกล่าวซึ่งคำถามสำคัญเนี่ยยังคงค้างคาอยู่ในสังคมว่าตายแล้วครับทหารแนวหน้าเขมรเนี่ยอาจจะมีการลุกฮือไล่ต้นฮุนเซนก็ได้ถึงแม้ว่ามันจะเป็นเรื่องยากเนี่ยแต่ก็ไม่ใช่เรื่องที่จะเป็นไปไม่ได้เหมือนกันเพราะการที่เขมรมีการฟ้องร้องเราต่างๆนานาครับโดยเฉพาะอีกเหตุการณ์หนึ่งนะที่มันเหมือนเป็นคนละโลกกันเลยกับสหรัฐอเมริกาครับเขมรติดตามเป็นอย่างมากที่มอบเงินช่วยเหลือไทยเราเนี่ย100 ล้านดอลลาร์สหรัฐเพื่อเสริมสร้างเสถียรภาพแนวชายแดนแก้ปัญหาอาชญากรรมสแกมเมอร์แต่สื่อของเขมรครับก็บอกว่าไม่เป็นความจริงนะไทยสร้างข่าวเท็จแล้วเขมรก็อ้างว่าประเทศของเขาเนี่ยได้เพียง45ล้านดอลลาร์เท่านั้นจากสหรัฐอเมริกาและก็ไม่เชื่อว่าทรัมป์เนี่ยจะมอบเงินสนับสนุนให้กับไทยเราอันนี้เป็นสิ่งที่สื่อเขมรเริ่มตีความออกมาแล้วครับว่าสิ่งที่ไทยเราได้รับเนี่ยมันไม่เป็นความจริงแต่อย่างใดเหมือนจะหลอนไปนิดนึงเหมือนกันสำหรับเขมรเองนะครับในเรื่องของพันธมิตรสหรัฐให้ไป45ล้านดอลลาร์เนี่ยมันก็หลักร้อยล้านบาทแต่ไทยเราเนี่ยตีเป็นเงินไทยก็ 3,000 กว่าล้านบาทนะครับเรียกว่าจะ support แนวชายแดนได้เยอะมากๆโดยซึ่งในจำนวน100ล้านดอลลาร์ครับจะแบ่งออกมาเป็นฟื้นฟูและก็ช่วยเหลือ 175 ฟื้นฟูและก็ช่วยเหลือตามแนวชายแดนครับทั้งหมดเนี่ย470 ล้านบาทนะครับและก็จะยังมีสนับสนุนปฏิบัติการเก็บกู้ทุ่นระเบิดครับ314 ล้านบาท 628 ล้านบาทเนี่ยจะช่วยเหลือโครงการริเริ่มที่จะปราบปรามสแกมเมอร์และก็แก้ปัญหาค้ายาเสพติดเกี่ยวกับบริเวณแนวพื้นที่ชายแดนนี่ก็เป็นการอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดทั้งแนวเขตชายแดนของไทยเราเรื่องราวสื่อสารจากเขมรและก็ความสัมพันธ์ทางการทูตที่ไทยเราเนี่ยเหมือนจะได้เปรียบมากๆนะครับตอนนี้เนี่ยทั่วโลกก็น่าจะเชื่อใจไทยเราระดับหนึ่งนะกับการที่เขมร support กับการที่ทูตทั้งหมด23ชาติเนี่ยถือว่าไม่น้อยนะครับมีความเข้าใจไทยเราเป็นอย่างดีแตกต่างจากเขมรที่คอยแต่จะเอาคณะ AOT มาฟ้องบ้างสร้างสื่อเท็จสร้างข่าวเท็จบ้างแบบนี้มันไม่เนียนนะครับก็ต้องรอฮุนเซนแหละผมว่าอาการฮุนเซนก็ค่อนข้างหนักนะเกี่ยวกับทหารแนวหน้าแนวฟิวขาดและก็ออกมาบอกว่าเงินไม่พอนะครับเงินเดือนเนี่ยก็ไม่ออกมาหลายเดือนแล้วซึ่งอันนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องจริงเพราะบริเวณทหารแนวหน้าเขมรที่ยังส่องอยู่ทุกวันนี้เนี่ยก็มีการแชร์คลิปนี้และก็โพสต์นี้เหมือนกันก็คงต้องรอติดตามอัปเดตสถานการณ์กันอย่างต่อเนื่องได้นะครับคุณผู้ชมท่านใดสนใจความบันเทิงไร้ขีดจำกัดแบบครบวงจรครับที่รวบรวมแอปสตรีมมิ่งชื่อดังโดยเริ่มต้นเพียง49ประหยัดมากกว่า 70% ครับก็สามารถติดตามรายละเอียดกับ NF Streaming ไม่ว่าจะเป็นการดูหนังฟังเพลงก็ลื่นไหลไม่มีสะดุดแบบที่ว่าครบจบในที่เดียวบริเวณแนวชายแดนเนี่ยอย่างที่ผมเคยบอกเราสามารถควบคุมพื้นที่และก็มันอยู่ในเกมของเราแต่ยังคงต้องเฝ้าระวังนะครับยังไงก็ให้กำลังใจพี่น้องทหารแนวหน้าแนวชายแดนของไทยเราด้วยและก็พี่น้องที่อยู่บริเวณแนวชายแดนฝั่งไทยเราและในส่วนของคลิปนี้ครับผมเองก็มีเพียงเท่านี้หากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับชายแดนแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย